Action Figure ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับลาย Buzzmod นั่นก็คือตัวคามาโดะ ทันจิโร่จากเรื่อง Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับ จากที่บอกไปว่าน่าจะเป็น Action Figure ตัวแรกของ Buzzmod เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็น Action Figure ตัวแรกของเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยด้วยซ้ำนะฮะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ด้านหน้ากล่องนะครับก็มีโลโก้ของ Aniplex โลโก้ Kimetsu no Yaiba โลโก้ Buzzmod แล้วก็ขนาด 1:12 นะครับแล้วก็มีชื่อ ทันจิโร่ คามาโดะ ด้านล่างก็จะมีบอกเหมือนกันเลยครับเป็น Action Figure ขนาด 1:12 ชื่อเรื่องชื่อตัวละครส่วนด้านหลังก็จะมีท่าโพสต่างๆแล้วก็รายละเอียดต่างๆเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเหมือนกัน ทั้งฝาบนและฝาล่างนะครับเป็นรายละเอียดของ Action Figure ตัวนี้เหมือนกันครับเขาจะบอกอันนี้ไว้หลายๆจุดทำไมกันนะ ไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า หยิบออกมาแล้วถ้าหากไม่เจอคู่มือแล้วก็คู่มืออยู่ตรงนี้นะครับ แผงชิ้นส่วนก็จะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับชั้นแรกเป็นในส่วนของตัวทันจิโร่ และชั้นล่างเป็น part เสริมกับเอฟเฟกต์ของฮิโนะคามิ คางุระครับ เราไปดูกันทีละชั้นกันเลยนะฮะ ชิ้นแรกที่ผมหยิบขึ้นมาเลยนะฮะก็เป็นดาบนิจิรินหรือดาบเพลิงสุริยันอันนี้เป็นแบบที่มีฝักดาบนะครับ ผมชอบตรงโกลงดาบมากเลยเพราะว่ามันไม่ตันนะเป็นช่องๆตามแบบโกงดาบของทันจิโร่เลย จริงๆดาบเล่มนี้ถอดออกมาแล้วจะมีดาบที่หักอยู่ในฝักดาบด้วยนะผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้ขอโทษด้วยนะครับดาบแบบที่2เป็นแบบดาบที่ไม่มีฝักดาบนะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ยมันดันมีเดือยเล็กๆให้เห็นซะงั้นเนี่ย แล้วโก่งดาบเนี่ยก็เป็นช่องๆเหมือนอันที่แล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเลยนะผมว่า แต่ด้วยความบางของดาบนะฮะดาบเล่มนี้มันเลยแอบงออยู่นิดนึง คงต้องดัดๆมันหน่อยนะครับ ส่วนดาบเล่มที่มีฝักเนี่ยก็ไม่งอนะครับผม มือที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับก็จะมีทั้งหมด3คู่คู่แรกจะเป็นมือแบบกำมือที่มีรูไว้สามารถใส่ดาบได้นะฮะ คู่ที่2เป็นแบบแบมือกว้างๆคู่นี้ผมว่าก็ทำสวยดีนะครับ มันมีมิติความนูนของกล้ามเนื้อเห็นได้ชัดดี และคู่ที่ 3 เป็นแบบกำมือครับ แต่ว่าจะไม่มีรูไว้ให้ใส่ดาบเนาะ ในส่วนของใบหน้านะครับ มีมาให้เปลี่ยนอีก 2 แบบนะฮะ แบบแรกก็จะเป็นหน้าทันจิโร่ตอนบ้องแบ๊วแล้วกัน เรียกอย่างนี้ถูกไหม <laughs> ใบหน้าทำได้ดีเลยนะ ผมว่าสีผมก็จะมีการไล่เฉดอย่างเห็นได้ชัด ส่วนต่างหูเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกับการ์ตูน 100% เนาะ ที่ผมชอบนะคือใบหน้าเนี่ยจะมากับผมเลยนะครับ และหน้าอีกแบบหนึ่งที่มีมาให้นะครับ ก็ดูเป็นหน้าเวลาโกรธ รวมๆเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดูดีมากนะฮะ แต่ผมไม่ชอบตรงส่วนของตาสองชั้นเท่าไหร่ฮะที่มันเป็นขีดๆมันรู้สึกแปลกๆไปหน่อยนะครับ เอาทั้งสองหน้ามาเทียบกันนะครับ โหมดบ้องแบลแล้วก็โหมดจริงจัง <laughs> ชิ้นนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Buzzmod ทันจิโร่ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับเสื้อคลุมฮาโอริที่เป็นชุดผ้าจริงๆนะครับ ลายตารางหมากรุกสีเขียวดำเป็นลายประจำตัวของทันจิโร่นะฮะ ตรงส่วนขอบๆของเสื้อคลุมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือวัสดุอะไรนะ แต่มันจะทำให้เราสามารถดัดหรืองอผ้าคลุมได้ครับ ทำให้แบบจัดเป็นทรงต่างๆได้เนาะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดมากนะครับ เป็นแผ่นๆเลยนะฮะ ขาก็มีชิ้นส่วนมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ พอใส่ก็จะเปลี่ยนเป็นท่านั่งคุกเข่านะ จะมีรูให้เสียบข้อต่อตรงนี้นะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งนะฮะ พอเราเปลี่ยนขาเมื่อกี้เนี่ย ก็สามารถเอามาประกบกับเบาะนี้ได้ จะเห็นว่ามันมีร่องบนเบาะเป็นทรงของขาที่ให้มาเปลี่ยนเลยนะฮะ กล่องไม้ของเนซึโกะนะครับ โดยจะแยกส่วนกับสายสะพายมานะครับ สายสะพายเนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าสายไหนอยู่ข้างไหนซ้ายหรือขวาจะได้ไม่ใส่ผิดด้านนะฮะ พอประกอบกันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เอาไปใส่ให้กับตัวทันจิโร่ได้เลยนะครับ ชิ้นนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่โดดเด่นมากเลยสำหรับตัว Buzzmod ทันจิโร่กับเอฟเฟกต์ไฟฮิโนะคามิ คางุระนะฮะ แต่ผมเนี่ยแอบผิดหวังเล็กน้อยนะฮะ ตรงที่ชิ้นไฟเนี่ยมันดันใสเกินไป มันไม่เหมือนในรูปตัวโปรโมทนะครับ ไฟจะไม่ใสขนาดนี้ ซึ่งพอมันใสแบบนี้มันเลยดูต่างจากฐานของตัวเอฟเฟกต์ที่ให้มาด้วยนะครับ ตัวฐานไฟอะผมว่ามันกำลังแบบพอดีเลยนะ สวยเลยอะ ก็เลยรู้สึกเสียดายจริงๆครับ มาถึงตัวทันจิโร่แล้วนะฮะ ดูรายละเอียดส่วนบนกันก่อนนะครับ ใบหน้าเนี่ยก็รายละเอียดแบบเดียวกันกับที่มีมาให้เนาะ คำว่าหน่วยพิฆาตก็โอเคครับ ดูดีสกรีนออกมาดูดีไม่มีตำหนิอะไร แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันไม่มีรูให้ใส่ stand นะเหมือน Figma แล้วก็ Buzzmod เนี่ยไม่ได้มี stand มาให้ด้วยนะครับ ตรงเข็มขัดจะมีช่องไว้ให้ใส่ดาบลงไปนะครับผม รวมๆเนี่ยผมว่าโอเคนะ ตำหนิอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีการลงสีก็ถือว่าเก็บออกมาโอเคเลย มาดูข้อต่อกันดีกว่านะฮะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าข้อต่อบางจุดมันมีความหลวมอยู่ อย่างเช่นขาขวาเนี่ยรู้สึกว่าหลวมกว่าด้านซ้ายมากเลยนะฮะ แขนก็สามารถยกได้สุดประมาณนี้ครับ จุดหมุนตรงลำตัวเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้สามารถโพสท่าได้มีมุมต่างๆมากขึ้นเนาะ นี่ก็กางแขนกางขาได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเวลาทันจิโร่ใส่ผ้าคลุมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ และนี่ก็คือทันจิโร่ตอนใส่ผ้าคลุมแล้วนะฮะ <laughs> ดูแปลกๆไหมครับ <laughs> อาจจะต้องขยันเล่นขยันดัดมันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ มันถึงจะเข้ารูปกว่านี้ พอใส่ผ้าคลุมแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงข้อศอกนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเราจะไม่เห็นจุดหมุนมันอย่างชัดเจนเนาะ เพราะว่าผ้ามันปิดไปแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายตอนใส่ผ้าคลุมนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างทุลักทุเลมากเลย แต่ก็แนะนำนะครับ ให้หมุนแขนทันจิโร่ไปด้านหลังแบบเหยียดตรงนะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมจากด้านหลังมา ถ้าใส่แบบอิงจากที่เราใส่เสื้อผ้ากันปกติอ่ะ มันจะยาก เพราะว่าผมมาลองแล้วนะครับ <laughs> ทั้งหมดนี้ก็คือ Buzzmod คามาโดะ ทันจิโร่นะฮะ และต่อจากตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นๆทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมได้ตัวนี้มาตั้งแต่คริสต์มาสปี 2020 เนาะ แต่เพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปแกะกล่องครับ ยังมี action figure อีกหลายกล่องเลยนะฮะ ที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปแกะกล่อง ก็จะทยอยทำเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิป Buzzmod ทันจิโร่ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะมาแกะกล่องจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ